คะมาลุ้นประธานบอร์ดแบงก์ชาติกันก่อนนะคะเพราะว่าภายใน 15 ตุลาคมนี้เราจะทราบแล้วนะคะว่าใครจะได้นั่งตำแหน่งประธานบอร์ดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าทางด้านของสื่อเองก็กำลังจับตาอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกับคนที่อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจธุรกิจนะคะโดยปัจจุบันนะคะทางด้านของประธานบอร์ดแบงก์ชาติคือดร.ปรเมธีวิมลสิรินะคะจะครบวาระในเดือนกันยายนนี้ซึ่งก็จะมีการสรรหาแล้วก็การคัดเลือกในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะก่อนวันที่ 15 ตุลาคมเราน่าจะได้ทราบชื่อแล้วว่าใครจะได้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนต่อไปซึ่งตามกฎหมายกำหนดให้มีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลโดยทั่วไปซึ่งกิจการและการดำเนินการของธนาคารแห่งประเทศไทยตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2485 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2551 นะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนจับตาก็คือกรณีที่ตอนนี้ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันก็กำลังจะทำงานครบวาระในเดือนกันยายนปีหน้าปี 2568 ดังนั้นประธานบอร์ดคนใหม่ที่จะเข้ามา 15 ตุลาคมที่น่าจะได้เห็นชื่อเนี่ยจะมีส่วนสำคัญค่ะในการกำหนดรายชื่อบุคคลที่จะนั่งเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่จากอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่ให้ในการควบคุมดูแลแบงก์ชาติดังนั้นการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติรอบนี้จับตาใกล้ชิดกันเลยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นการทำศึกรอบใหม่อีกครั้งหรือไม่ระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนื่องจากกฎหมายกำหนดให้มี2หน่วยงานนะคะที่เสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมให้เข้ามาชิงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้แบ่งเป็นโควต้าที่เสนอจากปลัดกระทรวงการคลังได้1ชื่อและผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันก็สามารถเสนอลงแข่งได้อีก2ชื่อนะคะก่อนหน้านี้สื่อต่างชาติรายงานว่ารายชื่อที่อาจจะมานั่งเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยมี2ชื่อก็คือคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะหรืออาจจะเป็นอีกหนึ่งท่านดร.สุภวุฒิสายเชื้อปัจจุบันเป็นที่ปรึกษากลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรแล้วก็ประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ล่าสุดก็ยังได้รับแต่งตั้งเป็นหนึ่งในทีมคณะที่ปรึกษาด้านนโยบายของคุณแพทองธารชินวัตรด้วยอย่างไรก็ดีช่วงการทำงานของผู้ว่าแบงก์ชาติปัจจุบันนะคะในยุครัฐบาลของเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตั้งแต่ 2566 เนี่ยเราเห็นผ่านสื่อเยอะเลยค่ะว่าผู้ว่าแบงก์ชาติมีความเห็นด้านการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ตรงกับฝั่งรัฐบาลนะคะทั้งเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยต้องการแล้วก็ส่งสัญญาณบอกว่าลดดอกเบี้ยได้แล้วหลายต่อหลายครั้งทีเดียวนะคะหรือถ้าเราดูผลก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นผลสักเท่าไหร่เพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายก็ยังยืนอยู่ 2.5% ไม่ได้เปลี่ยนแปลงขณะที่การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินล่าสุด 21 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีมติ 6-1 ให้คงดอกไว้นะคะซึ่งคณะกรรมการนโยบายการเงินทั้ง 7 ท่านส่วนใหญ่ก็มองว่า อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันเหมาะสมสอดคล้องกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ศักยภาพแล้วก็กำลังรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจและการเงินด้วยอันนั้นคือเรื่องดอกเบี้ยที่ก็ไม่เห็นตรงกันและเห็นต่างกันแล้วแต่ว่าต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องค่อนข้างปกติของการดำเนินนโยบายของหลายประเทศอยู่แล้วที่บรรดารัฐบาลเองเขาก็จะมีโทนโดวิชนะคะก็คือมักจะเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจเติบโตเน้นโกรธนะคะหรือว่าผ่อนคลายด้านของเศรษฐกิจแต่ว่าทางของสถาบันอย่างทางด้านแบงก์ชาติของหลายประเทศก็จะพยายามรักษาเสถียรภาพระบบเศรษฐกิจด้วยอาจจะมีการใช้ทิศทางแบบฮอควิชกว่าเมื่อเทียบกับรัฐบาลนั่นเองนะคะทีนี้พอกลับมาดูมันไม่ใช่แค่เรื่องดอกเบี้ยเท่านั้นแต่ว่าแบงก์ชาติเองนะคะที่เราเห็นก็คืออาจจะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการไม่เห็นด้วยต่อนโยบายที่เป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยก็คือตัว Digital Wallet นะคะเพราะว่าแบงก์ชาติบอกว่าอยากจะให้เจาะจงกลุ่มเป้าหมายของผู้เข้าโครงการส่วนนี้มากกว่าแต่รัฐบาลบอกว่าอยากจะแจกให้กับคนทั่วไปเลยที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่เคยประเมินว่าถึง50ล้านคนแล้วก็อาจจะลดลงไปบ้างเหลือ 41-45 ล้านคนแล้วก็ล่าสุดก็คือลดมาสำหรับเฟสแรกเหลือ 14.5 ล้านคนนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นการคานอำนาจกันนะคะโดยปกติของผู้กำหนดนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเรามองเนี่ยถ้าเทไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้ไม่มีคานอำนาจนะคะซึ่งในภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะปกติหรือว่าไม่ปกติยังไงก็ต้องหาสมดุลให้เจอละค่ะระหว่างการดำเนินงานร่วมกันแล้วก็พูดคุยร่วมกันท้ายที่สุดเดี๋ยวคอยจับตาแล้วกันนะคะแต่ว่าทางด้านของประธานคณะกรรมการการคัดเลือกนะคะมีโอกาสได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์นะคะทางด้านของกรรมการสรรหาท่านก็บอกแบบนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนกังวลนะคะว่าจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่านะคะทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าไม่น่ากังวลเพราะว่าการคัดเลือกเป็นเรื่องตรงไปตรงมาเรื่องคุณสมบัติเป็นเรื่องที่กำหนดไว้ตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นมิติที่หลายคนจับตาอย่างใกล้ชิดทีเดียวแก่การเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติค่ะ
นอกเหนือไปจากนี้นะครับพูดถึงเรื่องรัฐบาลกับแบงก์ชาติกันแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามีรัฐบาลใหม่แล้วเรามีนายกใหม่แล้วก็มี Cabinet Reshuffle หรือว่าการปรับครม.อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ก็จะเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็ข้ามห้วยจากพาณิชย์ไปอยู่กลาโหม
ค่ะ
ท่านใหม่ก็คือคุณพิชัยนริพพันธ์นะครับท่านนี้ก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนะครับล่าสุดนี้ก็เข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกแบบนี้บอกว่าเตรียมที่จะมีการนัดหารือกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเร็วๆนี้ก็บอกมีอยู่3เรื่องนะครับที่จะมาช่วยนะครับดูแลเศรษฐกิจและภาคการส่งออกข้อแรกเลยคือเรื่องการลดดอกเบี้ยเนื่องจากตอนนี้อัตราเงินเฟ้อก็ลดลงไปแล้วธนาคารกลางนะครับก็คือเฟดเองก็มีการลดดอกเบี้ยนะครับตอนที่สัมภาษณ์ยังมเตรียมการนะครับตอนนี้ลดไปแล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นแบงก์ชาติเองควรปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเช่นกันนะฮะสองเลยให้ดูแลค่าเงินบาทนะครับที่ตอนนี้แข็งค่าเร็วมาอยู่ที่33บาทต่อดอลลาร์ ค่าเงินแข็งขึ้นไปละ 5-6% ภายในเดือนเดียวส่งผลกระทบอย่างมากกับผู้ส่งออกแน่นอนผู้ส่งออกเนี่ยอยากให้บาทอ่อนจะได้ส่งออกได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตรที่มีกำไรน้อยอยู่แล้ว 3 ครับการเพิ่มสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพราะปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการ SME เองเนี่ยประสบปัญหานะครับการขาดสภาพคล่องซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเดือดร้อนที่เป็นผลมากระทบจากช่วงโควิดอยู่แล้วทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของการจับตาเคาะชื่อประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับกลางเดือนตุลาคมนี้กันบ้างทางด้านของอดีตปลัดกระทรวงคลังแล้วก็เป็นประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์ในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งนะครับประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะครับก็คือท่านนี้เลยดร.สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เปิดเผยกับพวกเรา The Standard Wealth นะครับบอกว่าหลังจากที่แต่งตั้งบอร์ดนะครับกรรมการสรรหาบุคคลนะครับเข้าดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติไปแล้วเริ่มประชุมนัดแรกไปแล้วปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมมีมติให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเนี่ยเข้าไปแบ่งเป็นโควต้าโดยปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็เสนอได้1ชื่อเป็นโควต้าของผู้ว่าการแบงก์ชาตินะครับที่สามารถที่จะเสนอได้อีก2ชื่อด้วยกัน ปัจจุบันนี้ทั้งกระทรวงคลังและแบงก์ชาติเองมีการนำเสนอชื่อรวมไปทั้ง3ชื่อต่อฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการสรรหานะครับโดยเป็นทีมงานของธนาคารแห่งประเทศไทยไปแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติว่าตรงกับข้อกฎหมายที่กำหนดเอาไว้หรือเปล่าคาดการณ์นะครับว่าในต้นเดือนตุลาคมนี้ก็ไม่กี่สัปดาห์นี้ฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการสรรหาจะส่งรายชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติกลับไปให้กับคณะกรรมการสรรหาคนที่จะเข้าไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติอีกครั้งซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถสรุปเลือกคนที่เหมาะสมเข้าไปดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้ในช่วงกลางเดือนตุลาคมทีนี้หลักการในการสรรหาประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ที่คณะกรรมการสรรหาจะใช้ 1. ดูที่ว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามหรือเปล่า 2. มีความรู้ความสามารถนะครับและมีความเข้าใจระบบการเงินการลงทุนเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือไม่นะครับ ทางด้านกระแสข่าวที่บอกว่าคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังถูกส่งเข้ามาจากกระทรวงคลังเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าผมก็คือคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะครับในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาบอกตอนนี้ยังไม่เห็นรายชื่อนะครับเพราะฝ่ายเลขานุการนี้เนี่ยก็จะต้องนำทั้ง3รายชื่อที่ถูกเสนอไปทำการตรวจสอบคุณสมบัติกันก่อนจากนั้นก็จะส่งไปยังคณะกรรมการสรรหาให้พิจารณาจึงจะทราบว่ามีใครบ้างอันนี้ดร.สถิตลิ่มพงษ์พันธ์ได้ทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะครับ
คือปกติเนี่ยเวลาจะเสนอชื่อแบงก์ชาติเขาจะมีสิทธิ์ในการเสนอ2เท่าของตำแหน่งที่ว่างเช่นตอนนี้ประธานบอร์ดกำลังจะว่างก็จะเสนอได้2คนกระทรวงการคลังจะมีสิทธิ์เสนอ1เท่าของตำแหน่งที่ว่างก็คือมี1ตำแหน่งที่ว่างก็เลยเสนอได้1คนนะคะแล้วก็จริงๆมีประเด็นเยอะเลยนะคะที่อยู่ในวงสื่อ
อืม อืม อืม
ว่าเอ๊ะตอนนี้มีใครหนึ่งในนั้นขัดคุณสมบัติหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดคุณสถิตก็บอกเหมือนกันว่ายังไม่สามารถให้รายละเอียดได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามแล้วกันนะคะในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด
อืม ครับ อ่า
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ